ฟาดต่อเนื่องช่อง สาม ตอกย้ำเบอร์หนึ่งซีรีส์แซฟฟิกปล่อยภาพฟิตติ้งเพียงเธอ Only You เอาใจแฟนคลับ หลิงหลิงออม ไม่ปล่อยให้แฟนคลับต้องรอนานสำหรับหลิงหลิงคอง และออมกรณพัฒน์ สองนางเอกเคมีฟ้าประทานจากซีรีส์แซฟฟิกที่ครองใจผู้ชมทั้งในไทยและทั่วโลก ใจซ่อนรัก The Secret of ยู เอส Tag Team ผู้กำกับนายสรัสวดีวงสมเพชรต่อยอดความสำเร็จเตรียมสร้าง ครั้งใหม่ในซีรีส์แซฟฟิกเรื่องที่สองของช่อง สาม เพียงเธอ Only You The Series ที่ได้ปล่อย pilot ออกมาเรียกน้ำย่อยจนตอนนี้ยอดวิวสูงกว่าหนึ่งล้านวิว พร้อมคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลาม และไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอนานกับภาพฟิตติ้งสุดปังที่ต้องตะโกนดังๆว่า ตัวแม่ทำถึง โดยซีรีส์เรื่องนี้เป็น original จากทาง บี อี ซี World Original และเป็นบทบาทใหม่แนวโรแมนติกแอคชั่นของสาวหลิงหลิงคองรับบท ตะวัน บอดี้การ์ดฝีมือดี พลิกลุคสวย strong จับปืนพร้อมโชว์งานบูเตะต่อยที่เจ้าตัวซุ่มซ้อมสุดตัว เพื่อปกป้องดูแลสาวออมกรณพัฒน์รับบท ไอร่า ไอดอลสาวดาวรุ่ง ชุดจัดเต็มออร่าสุดปังงานละเอียดเป๊ะปังสมการรอคอยกันอย่างแน่นอน แค่เห็นภาพฟิตติ้งก็บิ้วความน่าดูไต่ระดับเปิดความจึ้งกันแบบสุดๆ รอติดตามชมเรื่องราวของบอดี้การ์ดสาวที่ต้องดูแลนักร้องซูเปอร์สตาร์ชื่อดัง สถานะของพวกเขาจะนำพาไปสู่เส้นทางความรักได้อย่างไร หาคำตอบพร้อมกันในเพียงเธอ Only You The Series เร็วๆนี้ทางช่อง สาม อัปเดตความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook ซี เอช สาม Thailand สาม plus และ Official เพียงเธอ Only You The Series ทุกช่องทาง จับคู่กันดังพลุแตกสำหรับสองสาว หลิงหลิงคองและออมกรณพัฒน์จากซีรีส์ใจซ่อนรัก The Secret of ยู เอส Series แซฟฟิกเรื่องดังจนกลายเป็น Talk of the Town ติดเทรนด์โซเชียลตลอดทุกตอนที่ออกอากาศหลังจบซีรีส์ ไม่ปล่อยให้แฟนๆ ต้องรอนานเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการเปิดตัวซีรีส์แนวแซฟฟิกเรื่องใหม่ เพียงเธอ Only You The Series ผลงานเรื่องที่สองของหลิงหลิงออมในงานแฟนมีตติ้งครั้งที่สอง Dear My Love Ling โอ อาร์ เอ็ม Fan Meeting สองพันยี่สิบสี่ เพียงเธอ Only You เป็นเรื่องราวของตะวัน หลิงหลิง บอดี้การ์ดสาวผู้เก่งกาจและไอร่า ออม ไอดอลสาวสุดฮอตกับกฎเหล็กห้าม วี ไอ พี อยู่ห่างจากบอดี้การ์ดเกินระดับสายตา บอกเลยว่าแค่ pilot ก็ฟินกระจาย หวานฉ่ำจนต้องรอดูเลยล่ะ อีกทั้งเรื่องนี้ยังได้คุณดิวปิ่นกมลผู้บริหารและผู้จัดคนสวยร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย